จ๊ะ จ๊ะ ได้ลูก สบายดี สบายดี สวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง มื้อนี้กะมาพบพ้อกับป้าจ่อยอีกแล้วเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเด้อ ป้าลุงเอ้ย ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อยเนาะ ติ๊ง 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 ตะในใน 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 อยากตั้งไข่บ่นี่ อยากตั้งไข่บ่ ตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊ง อ่ะ ทุจ้างามลูก ทุจ้า ทุจ้า ทุจ้าเด้อป้าลุงจ้ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้าจ่อย แม่จ่อยเด้อจ้ะ ฮะ เนี่ยมึงนะพากวาดบ้านบ่ ได้กวาดบ่ ตะในในใน ตะในใน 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 อ่ะ เต้น ติ๊ง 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 ตันแลน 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 ตัน ตันแลน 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 ตัน ไป อุ้ย ใส่เสื้อสีคือกันเลยมื้อนี้ ใส่สีเหลืองจังคือขาวแน่เนาะลุงเนาะ เนาะ ติ๊ง ตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊งติ๊ง ตะติ๊งติ๊ง ตะเน่เน่เน่ ตะเน่เน่ ตะเน่เน่เน่ ตะเน่เน่ โดย ทุจ้าบ่อน โดย โดย ป้าลุง ไผเด้อ ไผ เนี่ย นกนะ นกอยู่เทิงเฮือนเฮานะ เจี๊ยก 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 ลิงมันร้องเจี๊ยก เจี๊ยก บ่ ร้องไงได้พี่ลิง เจี๊ยก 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 ลิงมันร้องเจี๊ยก เจี๊ยก เห็นบ่ ร้องไหม ร้องไหม เป็ดกับกาบแจกสีเหลืองเห็นบ่ลูกวะ กาบ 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 เป็ดอาบน้ำในคลอง ตากะจ้องแลมอง เพราะในคลองมีหอยปูปลา กาบ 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 ใช่ อุ้ย อืน อืน บุน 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 เมื่อคืนนี้ก็พ่อบุญกลับมาแล้วเนาะพี่น้องเอ้ยเนาะ ปูน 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 ไผ ตะติงติง ตะติงติงติง ตะติงติง อ่ะ เต้นบ่ อีหล่าอยากเต้นบ่ลูกบ่ ตะในในใน ตะในใน ตะในในใน ตะในใน เต้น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  เต้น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  อุ้มลูกแล่นเต้นแล่นเต้นแล่นเต้น อุ้มลูกแล่นเต้นแล่นเต้นแล่นเต้น เต้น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  เต้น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  โอ้ย ช่างเลยเห็นหน้านะ ช่างเลยเห็นหน้านะ ไหน ในใน ตะในใน เต็ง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  เต็ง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  เต็งเต็งเต็ง เต็งเต็ง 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 เต็ง เต็ง ฮ้องอ้ายทองมากินข้าวไป ฮ้องอ้ายทองมากินข้าวไป ทองมากินชุบเห็ดไป ตำเห็ด ป่นเห็ด มื้อนี้หน้าบ่ยิ้มเลยมื้อนี้ ใครอยากเอากล้องนะ อยากเอาโทรศัพท์นะ อีหล่าอยากได้โทรศัพท์นะ งอแงแล้วบัดนี้ งอแงแล้ว อืดๆ ให้นภานะ ฮ้องนภา ฮ้องนภา ฮ้องแล้วดีๆ ฮ้องแล้วดีๆ กินจี้บ่ใส่ กินจี้บ่ กินบ่จี้ แม่ให้กินจี้มา ให้กินจี้ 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 กินจี้ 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 อ่ะ อ่ะ บ่อยากบ่ บ่ได้อยากบ่จี้ อ่ะ แม่น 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 อยากนอนพี่น้องเนาะ อยากนอนแล้วป้าลุงเอ้ย วาสนาอยากนอนแล้วนี่ ตื่นแต่เช้าก็นอนไว เราสิจกปากไว้ใช่ ไอ้สิจกปากอีกแล้ว แม่มาเช็ดนะ ฮะ ไผน่ะ เสียงไผน่ะ ไอ้ทิดบ่ ไอ้ทิด ไอ้ทิด ทิดยังไปหน้าแล้ว ทิด มื้อนี้เข้าโรงเรียนเนาะ ทิดเอ้ย กินข้าวนะฮะ แม่นบ่ ไอ้ทิด ฮ้องคือบ่ตอบ แม่นบ่ ไอ้ทิดบ่ ถามคือบ่ปาก ไอ้ทิด หืม คนอีหยัง คนอีหยังอันนี้ ว่า พี่ใหญ่โตเข้าห้องน้ำบ่ ยังบ่ออกมาบ่ เจ้าคุ้มไปนาบ่ ตำสาดมีตู้บ่ หลานได้แถวไปตำบ่ ไปขอเป็นพื้นเอานี่บ่ บ่ บ่ไว้บ่ไปตำบ่ บ่ไปตำบ่ หึ โอ้ โอ้ ให้ใช้ ให้แม่เฮ็ดอะไร ให้แม่เฮ็ดอะไร
ว่า เอาเด้อ
อยาก
นางเอ้ย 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 อุ้ย เบะแท้เด้ คือเบะแท้เด้
นางเอ้ย นางเอ้ย แล้วว่าขอเงิน 2,000 แน่ นางเอ้ย นางเอ้ย แล้วนี่จะไปนา
เฮ้ย เฮ้ย
ให้ใช้ในสกุมสิไปนาเลยนะ งามแล้วบ่ ไปหาตู้บ่ งอแงแล้ว ใหญ่มันงอแงบาดนี้ อ่ะ ตบมือ ตบมือ ตบมือเด้อ ตบมือเด้อ ตบมือเป๊ะเป๊ะ ตบมือเป๊ะเป๊ะ ใจอยู่
ตัวนั้น ตัวนั้น
กระแจรถพร้อมที่ขายเบียร์
ตัวนั้น ตัวนั้น
ตบมือเป๊ะเป๊ะ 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 ใจอยู่ ไปแม่หล่ะ ช่วงน้อยเอื้อยไปนะคะ ตบมือแปะแปะ มื้อนี้อยู่นำแต่สาวเด้อ แม่ไปข้างนอกเด้อ เด้อ เข้าไปเข้ามาเด้อ อยู่กับสาวหล่าเด้อ เจ้าอย่าไห้เด้อ จ้าบ่ หึ ตะติติ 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 ตะเนยเนยเนย ตะเนยเนย หน้าบูดหน้าบ่รับแขกแท้ เฮ็ดหน้าบูดแท้ ตะติงติงติง ตะติงติง ตะเนยเนยเนย ตะเนยเนย ตะเนยเนยเนย ตะเนยเนย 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 ติงเลงเต็งอะเลงเตะเลงเต็ง เต็งเลงเต็งอะเลงเตะเลงเต็ง ตึงดิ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 ง ให้แม่เฮ็ดอะไร ให้แม่เฮ็ด มาแม่ ตบตุ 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 ตบตุนอนได้ อีหล่าอยากได้หยังลูก อีหล่าอยากได้ กินน้ำบ่ กินน้ำมา แม่เอาน้ำให้กินมา โอ้ย อึ๊บ อึ๊บ อ่ะ เอาไว้ ไว้ อันนั้นนะ สิให้กินนี่ อย่าไห้บ่ลูกเอ้ย อึ๊บ อ่ะ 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 เบิ่ง ค่อยเด้อ เดี๋ยวพักเด้อ ค่อยดูเด้อ เด้อ ค่อยเด้อ ค่อยเด้อ กินแล้ว ได้แล้วบ่ ได้แล้วบ่ อิ่มยัง พอแล้วมั้งลูกหลาน กินหลายแท้ กินหลายแท้น่ะ อิ่มน้ำ อิ่มแต่น้ำ หาซื้อกันมากวดนมแบบว่ามีหูจับแบบนี้เหรอ พอเพิ่นซื้อมากวดหนึ่งมันใหญ่พี่น้องเนาะ หูอันนี้มันใหญ่ เพิ่นกำบ่นั่นบ่ขนาด
กินมันจะช่าง
กินน้ำได้
ไปเลย กินบ่
จึ้งแน่ นั่งรับแล้วจ้ะ เขาได้เสือเปียกว่าอะไรนี่ เสือเปียกว่าอะไร เด็กกินได้อยู่นี่นะ เก่งแท้ เก่งแท้ กินน้ำแบบเป็นขวดแบบนี้ได้แล้ว เก่งแท้ เก่งแน่ นี่ย่อยเสียเปียกว่าอะไรนี่ พอแล้วเนาะ พอแล้วลูกเนาะ พอแล้ว พอแล้ว กินแบบนี้แหละพี่น้องเนาะ เบิ่ง เบิ่ง เห็นปลาดุกมัน เมื่อก่อนให้กินแบบนี้ นี่ให้กินแบบนี้แหละ ให้เพิ่นหัดกินเนาะ กินได้แล้ว กินได้แล้ว อาเก่งจังเลย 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 ตะไอ้ ตะเน่ เอาไปสิแหนมาสิลูก ไปสิแหนมาสิ ไปสิแหนมาสิ พอละ พอ พอ พอแล้ว เบิ่ง มื้อนี้วาสนาเฮ็ดหยังตื่นนอนมา ลูกเฮ็ดหยังแน่มื้อนี้ กะงอแงนิดหน่อยบ่ ประมาณนี้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ละมื้อแต่ละเว็นกะกินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน นี่เวลาอยากนอนก็สิประมาณนี้ สิงอแง เวลาอยากนอนก็สิงอแงบ่ ห่าน เว้าหยังก็มีแต่เอ๊ะ หาสิเป็นนี่นะพี่น้อง หาก็เป็นนะว่าเริ่มสิ 5 เดือนเนาะ เออ ให้สิ เออ โลยเลย แบบนั้นสิ เห็นได้ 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 ไปค่ะ ไป ไป มา มา ใช่ไหม อ่ะ หันหน้ามาหาป้าลุงอ่ะ จบคลิปแล้ว เบิ่ง เบิ่งได้สักนาทีเดียว เบิ่ง หันหน้ามา หันหน้ามา หันหน้ามาคุยกับป้าลุงก่อนไป ไป มา มา แม่จบคลิปเดี๋ยวไปสิพาไปนอนไป ไป ไปนอนไป อีหล่าอยากนอนบ่ลูกบ่ อีหล่าอยากนอนบ่ โอ้ย กอดคอแล้วก็ขี่แง่นั่นแทนเนี่ย อยากนอนได้นี่ ให้แม่ตบตูดได้นี่ แม่นบ่ แม่นบ่ อยากให้แม่ตบตูดให้บ่ บ่ เป๊ะ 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 ไปหันหน้าหาป้าลุงดู ไปมึงดู ดู มึงดูอยากนอนดีๆ รอบ่ โอ้ ไป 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 ไปแล้ว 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 โอเคจ้ะ โอเคเนาะ พ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อ ป้าลุงเอ้ย หลานน้อยอยากนอนแล้ว พาหลานน้อยไปนอนกันเลยจ้ะ ป้าลุงเอ้ยจ้ะ อ่ะ ทูจ้ากัน ทูจ้ากัน ทูจ้าไว้ ไป สิให้นอนแน่นี่ไว้ สีตาง่วงพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นมาแล้วก็กิน กินแล้วก็นอน นอนแล้วก็กิน กะลิ้น กะตอนเที่ยงเนาะ เพิ่นสิดิ้นพี่น้องเอ้ยเนาะ ตื่นมาตอนเที่ยงเนาะ กะสิดิ้น กะช่วงป้าจ่อยถ่ายคลิปให้เบิ่งนะพี่น้อง กะดิ้นเฮิงเติบประมาณชั่วโมงหนึ่ง 2 ชั่วโมงเนาะ แล้วกะนอนต่ออีกคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่วงเช้านี่ตื่นมานี่ ป้าจ่อยอาบน้ำ อาบน้ำป้อนข้าว ป้อนข้าวแล้วกะจักพักหนึ่งก็กินนมแล้วก็นอนเนาะ กะลิ้น ลิ้นเล็กน้อยพี่น้องในช่วงนี้ นี่เพิ่นอยากนอนหลายกว่าเนาะ นอนมื้อหนึ่งกะประมาณสามสี่เทื่อพุ้นแหละ แต่ว่านอนเทื่อละเล็กเทื่อละน้อยเนาะ ใช่นะ โอเคเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย ป้าจ่อยก็สิขอจบคลิปเพียงส่ำนี้ก่อนเด้อป้าลุงเอ้ยเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าเด้อ คลิปนี้สิเอาหลานน้อยไปนอนก่อน ไปแล้ว อ่ะ ลูกอ่ะ อ่ะ ทุจ้า สบายดีป้าลุง อ่ะ ทุจ้ากัน ทุจ้ากัน ทุจ้า อีหล่าไปนอนกันเลย อุ้ย งอแงแล้ว งอแง อ่ะ ปิดกล้องให้แม่จ้ะ จืบ อ่ะ จืบ อ่ะ จืบ